สวัสดีครับ พี พี Auto ครับผม ฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ชื่อช่อง พี พี Auto Car ทู Channel นะครับ ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผมอ่ะมาดูกันวันนี้นะครับ Honda City นะครับนะครับ นางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันครับผม ออโต้นะครับ คันนี้สวยๆเลยปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ ออโต้คันนี้แต่ง Vip มานะครับ เจ้าของใช้รักษามากนะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับผมอ่ะลองดูแล้วกันว่าแกใช้รักษาแค่ไหนนะครับรถเรียบร้อยมากๆครับมาพร้อมกับล้อ สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าแต่งลงตัวมากๆนะครับ part สวยด้วยนะครับ ใครไม่ชอบล้อดิสเบรกสี่ล้อด้วยตัวท็อปลืมบอกนี่ครับ ใครไม่ชอบล้อแม็กลายแบบนี้นะครับ เราก็มีอีกหลายลายให้เลือกนะครับ ที่ร้านมีไม่ต่ำกว่า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ลายนะครับ มาเลือกเอา แม่ฉากนี้ก็สวยฮะ วี ไอ พี จริงๆครับ แต่จริงๆก็ลงตัวแล้วเนาะเอาลืมบอกไปนะครับ มีนี่อีกอย่างหนึ่งครับจุดเด่นนะครับ นี่ฮะ ปลายท่อคู่ครับผม ชุบชงแวบชงแวบนี่ฮะเราไม่ได้ท่อหลอกนะจ๊ะ ดูนี่ซะก่อน เดินเลทยกเส้นครับผม โอ้โห สวยงามพระรามแปดนะครับ ไปพระรามสองไม่ได้รถติดนะฮะ นี่ครับผม วี ไอ พี สวยๆเลยเฮ้ยตลกอีกแล้วอ่ะ ไม่เอาดิตลกดิ
ไม่ได้ตลกแค่เบอร์เบอร์
ครับผม ทีมงานนอนน้อยแต่นอนนะนะฮะ นี่ฮะ วี ไอ พี ครับผมอ่ะมาดูภายในกันหน่อย ภายในคันนี้ถือว่าสวยมากนะ ต้องถือว่าสมราคา ส่วนใหญ่ตัวนี้มันจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับในแผงประตูมันจะแตกๆหักๆแต่คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มาก สวิตช์กระจกอะไรอยู่ครบหมดนะฮะ มาดูเบาะกันอะไรกันเนี่ยฮะ อยู่ครบสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ จอใหญ่ด้วย โอ้โห ดู YouTube สบายเลยนะครับ ติดชึ่ง นี่ฮะ พวงมาลัย Nadi นะครับ แล้วก็เรือนใหม่นะครับ แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้สตาร์ทรถมันก็เลยตัดไป ให้ดูที่ว่าต่อต่อบลูทูธสบายฮะ อือ Android จอกว้างตัวนี้น่าจะมี สิบ นิ้วนะ ถือว่าจอใหญ่แล้วก็จอใหม่ด้วย
สิบจุดหนึ่ง
สิบจุดหนึ่ง ใช่ไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวรอมันโหลดก่อน สตาร์ทเงียบ มีไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับ real time ครับ เราทำคลิปกันให้ดูชัดๆนะครับ การใช้งานจริงเป็นยังไง นี่แผงประตูเรียบร้อยสะอาดมากอะนะครับ แล้วก็คอนโซลคอนโซลเรียบร้อยนะครับ
วันนี้นะครับนางฟ้าเข้าบ้านหนึ่งคันนะครับ
เฮ้ย นี่มันช่อง
คันนี้ตามที่ลูกค้าเอฟ
YouTube ร้านของเรานี่
ซี นะครับได้
พี พี Auto Car ทู Channel นี่
เรียกมานะครับให้เราช่วยรีวิวคันนี้ดูด้วยนะครับก็ไปชมคลิปกันนะครับก่อนไปชมคลิปกันก็ฝากกด
โอ้โห ชัดขนาดนี้
ไลค์
คุ้มจริงๆ เดี๋ยวฟังราคาตกกระจายฮะ ใจเย็นๆครับ ฟังรายละเอียดไปก่อนนะครับ ฟังรายละเอียดไปก่อน
เรานะครับ
ฟังราคาตกกระจายแน่นอนคันนี้นะครับ
ใส่แมสอาจจะพูด
นี่ฮะ โอ้โห แผงประตู มีเครื่องเสียงด้วยนะครับผม
นิดนึงครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
นี่ฮะ แผงประตูสะอาดเพดานสะอาด
นี่ครับผมได้คอร์ดครับ
โอ้โห ดูดิ แม่แค่จอก็คุ้มแล้วอะ
เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงรถ
สุดยอดเลยอะสตาร์ทอยู่นะจ๊ะ ฝากระโปรงหน่อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ภาษีนี่ครับ ธันวา ใช้กันยาวถึงศตวรรษหน้ากันไปเลยครับ โอ้โหรถเรียบร้อยมากๆคุ้มมากคันนี้บอกเลยจริงๆ คุ้มยิ่งกว่าแฟบปลาทองอีก นี่ฮะแผ่นเพจยังอยู่นะครับครบ เครื่องก็เรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้านดีไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ นี่ฮะ นะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมโอเคอยู่ขอดูใบหน่อยสิ ตอนแรกเท่าไหร่ดีคันนี้ ฮะผู้จัดการ เราจะขายเท่าไหร่ดี
เท่านี้
เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะ นะเราก็ แบ่งๆกันไปดีกว่าครับนะครับเอาไปเท่าไหร่ดี เอาไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอเอาไปเลยออโต้นะครับ พี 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 ออโต้จัดให้ เอฟ ซี ต้องไม่พลาดนะฮะโอ้โหคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ปวดขมับเลยนะฮะอย่าพูดถึงกำไรเลยดีกว่าครับราดหน้าถุงนึงก็ถือว่ากำไรแล้วฮะ แบ่งๆกันไปครับ โอ้โห แม่สวยจริงๆราคานี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน น้ำตากูจะไหล แค่ล้อกับท่อนี่ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วฮะแล้วเครื่องเกียร์ดีนะครับ ขับนุ่มสนุกนะครับแล้วก็ภายในสะอาดกลิ่นหอม รถใช้งานจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะดูสะอาดสะอ้านหน่อยมันจะไม่ค่อยช้ำไม่ค่อยอะไรมากนะครับที่เหลือก็ไป maintenance เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ดูของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ รถของเราครับซื้อไปแล้วก็รักษาให้ดีครับ รถมือสองถ้าดูแลเอาใจใส่สามารถใช้ได้นานครับ อย่าไปกังวลครับว่ารถมือสองจะต้องมีปัญหาอะไรนั่นนู่นนี่โน่นครับ รถที่นี่ไม่มีครับ นี่ฮะ โอ้โห โหลดมาพองามครับไม่เตี้ยมากนะครับ กำลังสวยเลยโอ้โหเจ็ดหมื่นเก้าแม่เจ้า สุดยอด นะสนใจติดต่อมาขอบคุณครับผม